Celebration
จำไว้
It's time for celebration.
ฉันแต่ระวังเป็นฉันฉันนะมันเป็นไทยเชิญพูดดิ
It's
Time for celebration ฉันฉันฉั
It's time for celebration.
นฉัน
ฉัน
Time for celebration.
It's time for celebration.
ฉันมันสั้นไปฉัน
It's time for celebration.
สระเออเนี่ยยาวถ้า
It's time for celebration. Will this be the night every
อ่ะ โอเค เอาใหม่นะจ๊ะ ตั้งแต่แรก
Oh yeah, I believe. Oh, I believe, I believe. Oh yeah, I believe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 .
ทีนี้ I believe I believe มันไม่มีความหมายอะไรเลย <laughs> เพราะฉะนั้นมุกจะต้องร้องด้วยความเชื่อ Who yeah เอางี้ I believe เนี่ย ร้องให้ใครฟัง
ร้องอันนี้ร้องให้ผู้ชายคนหนึ่ง
จะร้องให้ใคร ของตัวมุกเองอะถ้ามุกออกไปยืนหน้าเวที มุกจะนึกถึงใครที่มุกจะร้องว่า I believe in love เนี่ย love ของใคร
มีคน
คนดู คุณพ่อคุณแม่หรือว่าใคร เพราะฉะนั้น I believe หมายถึงว่าความเชื่อ มุกก็ต้องรู้ก่อนว่าโดยรวมเนี่ย มันความหมายมันคืออะไร นี่มันเกี่ยวกับ I feel the heat around me feel the beat ทุกอย่างคือจังหวะการเต้นต่างๆอะไรพวกเนี้ย มันเนี่ยอยู่ล้อมรอบกายฉันเนี่ย คือเหมือนกับมุกรักการร้องเพลง มุกมีความเชื่อว่ามุกจะต้องทำไอ้ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นเอาความเชื่อทั้งหมดใส่ไปในตัว เพราะฉะนั้น I believe I believe ให้มันแบบมีความหมายทุกอย่างเลย I believe I believe มันจะไม่สื่อสารอะไรเลยนะ แต่ครูบันชอบไอ้ตรง who yeah อะไรเนี่ย โอเค มันมี feel ดี มันได้นะ เอาแบบ
ค่ะ
จ้ะ
เพราะหนูฟังในเพลงมันเป็นเบาๆอะค่ะแต่คือเราร้องดังไปเลยป่ะคะ
ก็เป็น I believe ดิ I believe I believe I believe ค่อยๆเบาลงนะ
โอเค
ในนั้นมันก็เหมือนมี echo I believe I believe I believe แล้วค่อยเบาลง
Oh yeah, I believe. Oh, I believe, I believe. Oh yeah, I believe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 .
ค่อยๆเบา ไม่ อันนี้ยังเท่ากันหมด I believe I believe I believe
I believe, I Believe, I believe, I believe.
มันเหมือนอะไรวะเหมือนกับเอาไมค์เอาเงี้ย
I believe, I believe,
แต่เราต้องเบาด้วยเสียงเราเอง
I believe, I believe, I believe.
เงี้ยก็เป็นลูกเล่นไปอย่างหนึ่งกับตอนอีกทีนะจ๊ะ ไอ้ตรง
มันต้องไม่เป็นลมขึ้นมาปุ๊บเสียงคุณต้องล้าง
ทำไมตอนนี้
หมวยลี่เข้าใจยังหมวยลี่ต้องเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณก็ให้คลายคุณเอาเสียงคลายไปใส่คำว่ามา ต้องร้องให้ดังต้องมีน้ำหนักต้องให้สะใจแล้วก็ต้อง ร้องเนี่ยเวลาเราร้องต้อง stable เราต้องมั่นใจด้วย chest voice สำคัญถ้าสมมติมารักเป็น airy sound ปุ๊บจบ เพลงนี้ใครจะไม่ฟังเราต่อแล้วเพราะนั้นมารักจะร้องคีย์เดิม มารักทำไมตอนนี้คำว่าไม่ต้องเบาดูนะ มารักทำไม มารักทำไมตอนนี้ เราจะรอด เชื่อกูก็คำว่าไม่นะ ไป
มารักทำไมตอนนี้
ตอนนี้ แล้วตอนโอเค
ตอนที่จะเสีย
มา ไม่ นี้ stable จบไป
มารักทำไมตอนนี้
ได้ยัง แค่นั้นแหละแต่บี้แต่บานร้องเข้าไป แล้วทำไมอ่ะแล้ว original ไม่อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะ แต่นี้มันเต็มเพลงอ่ะ
ไม่จริงๆหนูว่ามันมีนะ
อ้าวก็หาให้เจอดิ
จักรจันทร์ลองหาดูอะมันมีอยู่แค่เนี้ยพี่ก็เปิดทุกอันอะลองเปิดดูแล้วเลื่อน
อย่างงี้ ขึ้นมาเนี่ยมากดเปียโนเองเนี่ย ถ้าขึ้นมา คืออันนี้ใช่ถ้าขึ้น มันขึ้นไปแล้วอ่ะใช่มาต้องเป็นตัวนี้ มาเป็นตัว B เนี่ยมันก็เป็น original แล้วก็ร้องขึ้นมา
รักทำไมตอนนี้ ตอนที่จะเสียฉันไป
อันนี้ป่ะ ทั้ง
ใช่ปะอันนี้ปะ
อ่ะอันไหนกดให้ถูกนะหมวยลี่จำให้ได้ด้วย
มีแค่นั้นแหละก็เข้าไปในนี้เลย
อ่ะมันก็มีเสียงร้องอ่ะ ไม่เป็นไรร้องมาก่อนเดี๋ยวก็ไม่ได้ร้อง
อันนี้ backing track
อันนี้แหละปะ
ตอนที่จะเสียฉันไป
อันนี้ใช่ไหมคะลองให้ครูก้อยฟัง
ทุ่มให้หมดเธอ
เสียบ ลองให้ครูก้อยฟัง
ไป เอากดจำให้ได้ด้วยไหน
สั่น
ดูมันเขียนไว้เปล่าว่า-2
ไม่เขียนค่ะ
ว้าว
อ่ะ
อะไรนะเสียบเนี่ย
มารัก
ทั้งทั้งที่ฉัน
ก็ยังสูงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เนี่ยค่ะ อันนี้คือลบแล้ว
ไม่
มันมีอีกอันหนึงที่สูงกว่านี้
เหรอ
ค่ะ
อะไรวะเดี๋ยวก่อน นี่มา อะไร
หรือหนูหาไม่เจอเหรอหรือยังไง
เขาอ่านใส่ผิดก็ได้
โอ้ไม่ใช่แล้ว อ่ะ
มารักทำไมตอนนี้
อ่ะเสียบให้หน่อย
จันเสียบของครูเลย จันลองหาดูดิ
มันไม่มีอ่ะ มันมีแต่ที่มีเนื้อ
อันนี้แหละ เดี๋ยวเสียงบวมๆเงี้ยอ่ะ
กำ อ้าว อ้าว ดัง
โอเคครูก็ไม่เอาดังนะมวยลี่ต้องมั่นใจนะ ขึ้นคำแรกนะ chest ไว้แล้ว stable ไว้มัมไว้เลยทำไมเอาใหม่เอาใหม่ ล่างมาตรงนี้ เยอะอ่ะ
ดังกว่านี้ได้ไหมคะดนตรีเมื่อกี้
มารักทำไมตอนนี้ ตอนที่จะเสียฉันไป ทั้งที่ฉันทั้ง ทั้ง ดูนะมารักทำไมตอนนี้คำว่าไม่ control นี้ตอนที่จะเสียฉันไป คำว่าฉัน little bit ทั้งทั้ง ทั้งทั้ง
หลบไหมคะ
no ทั้งทั้งถ้าเป็นหลบทั้งทั้งที่อันนี้เป็น falsetto ทั้งทั้ง ทั้งทั้ง ทั้งทั้งที่ฉันทุ่มให้หมดใจ control นะดูนะ มารักทำไมตอนนี้ ตอนที่จะเสียฉันไป ทั้งทั้งที่ฉันทุ่มให้หมดใจ โอเคคำว่าทั้ง control ใจ ใจ อย่าไถใจคือไถทั้งทั้งที่ฉันทุ่มให้หมดใจ ใจ ใจ โอเคถ้าไถมันจะเป็นใจ ใจ yes เอาใหม่ ทั้งเป็นไง ทั้งเป็นไง ต้องแคบเล็ก ทั้งทั้ง ทั้งทั้ง ทั้ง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 โอเค ถ้ากลัวทั้งทั้ง no ทั้ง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  ครูก็ใช้เลยนะ ทั้งทั้งที่ฉัน ทั้งทั้งที่ฉัน little bit ทั้งทั้งที่ฉัน ไป เอาใหม่
ทั้งที่ฉัน
One more time please.
ทั้งทั้ง
แล้วก็ มารัก please control
หนูจะดังตามดนตรี
คือไม่ใช่ดังแต่ต้อง control
มารักทำไมตอนนี้